เลิศค่ะ สวยเลยใช่ไหม
ยังไม่หยุด
ฮะ ยังกดมาอยู่เหรอ อือหือ สวยมาก โอ้โห ดูดิ ขายาวเลยอะ ขาโคตรยาวเลยค่ะ นี่มืดแล้วนะ เก็บเห็ดยามค่ำพี่น้อง เธอมาดูดิ หัวเขียวอะอะ รุ่นแกงแซบเลยน่ะ ละอ่อนงามงามไงคะ ส่องไฟมาเลย ส่องไฟหาเห็ดพี่น้อง ส่องไฟอีหลีค่ะคุณ นี่ส่องไฟด้วยพี่น้อง
อ๋อโอเคค่ะ
เห็นไหมคะ ตุไม่เอาลูก นี่ สวยมากแล้วเนื้อแน่นด้วยค่ะนี่ โอ้โห อย่างแน่นเลยค่ะ ดูดิ อื้อหือ
คือบ่
ไปแกงใช่ไหม ฉันเอาดีกว่าดอกนี้ ไม่ให้แล้ว
เอานี่ไปนำบ่
<laughs>
แต่ว่าอันนี้มันก็หนาว
บัว หืม
ได้อยู่
มันได้อยู่ไงไปแกง
เอาวะ แกงเติมกันไหม
อืม
เยอะอยู่นะของเธอ
อืม
โอ้ยขาลายไปนี่
เออ อืม ใช่ไป
เป็นไปแบ่งออก
ออกใหม่ๆเลยค่ะ บักใหญ่เลยเนี่ย มา อย่างมามึงเร็วๆสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางโน้นแล้วถึงจะเจอมันอะ จะกลับแล้วก็เจอไงนี่ไง ก็มาดูสิเนี่ย นี่มันออกไง ให้เธอเห็นไง เนี่ยมาดู เอาได้เนี่ย
ฉันรู้ว่ามันออกอยู่แถวเนี้ย
เออ
เต็มเลย
นี่เห็นไหมเนี่ย
อ๋อของเก่า
เอาไปตื่มกันกับดอกนั้นน่ะ ก็ไปแกง แกงแล้วเดี๋ยวฉันจะกลับมากินกับเธอ
กลับมาตอนไหน
วันไหนก็ได้เธอแกง ก็เรียกฉันเนี่ย เอา เธอดูสิ ตก
เอาละ
เอาได้อยู่เธอเห็นไหมโอ้สวยเลยอะ วางไว้ก่อนโอ้เห็นไหมมันได้อยู่นะเอาไหมล่ะ
เอา
เอามา ของฉัน
อืม ไม่ได้ฉัน ใช่ใช่
อ่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ
อ๋ออ๋อ
พอแล้วพี่น้องขอนสนจ้ามื้อนี้โชคดีอีกแล้วจ้ะ
มันมาขี่สิ
มาดูค่ะ เอาเธอมาเก็บให้ฉันจักบาทนะคะ
ไม่ได้ใช้ถุงมืออ่ะ
เนี่ยถุงมือห่อยอยู่นี่ อันนี้ก็ได้ อันนี้ค่ะ
นี่ว่าความสน
นี่แหละ
แม่นว่า
เออ มันถือฝนไง หงุยขึ้นเลยค่ะ ตุหยุดลูก หน่วยสองมือไงค่ะ มีดตัดยังไงก็ได้ โอ้ยส่วนนังสีเลยเนาะป้าดเถอะ <laughs> นี่แหละค่ะ
นี่ว่า
ค่ะ
นี่ว่าความสน
ค่ะ ขอนสนจ้ะ
ออกแม่ตุ
สวยงาม อืม
แม่มันสิได้ตัดคลิปอีกเด้
อืม สุดยอดค่ะ ตุ
อืมหอมห่วยห่วยเออแม่นอยู่
อืม หอมด้วยค่ะนั่นดอกน้อยดอกเนี่ย
มันคือจั่งเห็ดอัน
อืม
ออกแม่ตุมึง
ตูไม่ต้องพิสูจน์หรอกลูก
มันสิ
โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ
บ่ได้เอาตะกร้ามาเนาะ
ใส่กระคู่หน่อยเท่านั้นใส่ถุง
ใส่ถุงมา
อืม